สวัสดีครับ วันนี้ร้าน เก้าเก้าเก้า อินเตอร์ปั๊มนะครับห้างตลาดลำลูกกา เอ ซี คลอง สี่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง สอง สอง สี่ มีสาขาเดียวนะครับ ปั๊มน้ำราคาถูกสินค้าราคาจับต้องได้ บูสเตอร์ปั๊ม Hi Flow สามสิบห้า ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์น้ำร้อยลิตรต่อนาทีนะครับ บูสเตอร์ปั๊มลูกค้าอาจจะเคยเห็นปั๊มน้ำที่มีถังกลมๆใหญ่ๆนูนๆด้านบนอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นแบรนด์ดังๆมาจากประเทศทางฝั่งยุโรปหรือประเทศทางฝั่งลาตินอเมริกาและสหรัฐอเมริกา ปั๊มน้ำประเภทนี้มีความนิยมมากๆนะครับหนึ่งข้อดี การเปิดก๊อกปั๊มน้ำจะมีการจับจะอาจ่ายหัวก๊อกสม่ำเสมอ นะครับสองเงียบ สาม สี่สิบถึงหนึ่งนาทีปั๊มน้ำจะมีการสตาร์ทมอเตอร์ซึ่งมีข้อดียังไง อายุของมอเตอร์ จะ ยาวนานมากขึ้นนะครับแล้วแรงดันน้ำค่อนข้างจะเสถียรการเปิดปิด นะครับหรือการสตาร์ทของมอเตอร์ทุกหนึ่งนาทีจะ constant หมายถึงการเปิดปิดจะถูกการตั้งไว้ณจังหวะ เวลาที่เขากำหนดไว้จะไม่เปิดปิดผิดจังหวะนะครับนี่คือข้อดีปั๊มน้ำสินค้าราคาดีปั๊มน้ำคุณภาพราคาจับต้องได้ที่ร้าน เก้าเก้าเก้า อินเตอร์ปั๊มทางลูกค้าต้องการเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับหรือต้องการซื้อปั๊มน้ำเรายินดีให้คำแนะนำหรือมีปัญหาเกี่ยวกับปั๊มน้ำที่ใช้ในบ้านมีอาการเออเปิดติดจังหวะผิดจังหวะหรือมีเสียงหนวกหูนะครับเรายินดีให้คำแนะนำจากช่างผู้เชี่ยวชาญจากทางร้านที่ได้การฝึกฝนเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง สอง สอง สี่ เรายินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับเรามีช่างชำนาญการดูแลและติดตั้ง เรายินดีให้บริการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ